สวัสดีค่ะ Peart's Review วันนี้จะพามาชมโรงภาพยนตร์ IMAX with Laser แห่งใหม่นะคะ ที่เมกะบางนานั่นเองค่ะ ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าสดๆ ร้อนๆ เลยนะ และเรื่องที่เพิร์ทจะดูวันนี้ก็คืออวตารภาค 2 นะคะ ต้องบอกว่านี่เป็นการซื้อตั๋วเข้าไปชมเอง ไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆ เพราะฉะนั้นเพิร์ทไม่สามารถถ่ายในโรงภาพยนตร์ได้นะคะ มีหลักฐานตั๋วให้ดูด้วย โดยที่นั่งที่เลือกก็เป็นโซฟาด้านริมค่ะ เพราะว่าเหลือที่เดียวเท่านั้นนะคะ และถึงแม้จะผ่านไปแค่ 2 วันนะ แต่ว่าของแถมโปสเตอร์ฟิล์มเซลล์ทุกอย่างหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าที่เห็นตอนนี้ก็เป็น merchandise ต่างๆนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 300 บาทจนถึง 500 กว่าบาทนะคะ ลองเลือกที่ถูกใจได้ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสแกน QR code เข้าไปดูหนังข้างในกันดีกว่าค่ะ ถึงแล้วนะคะ โรง IMAX ของเราก็จะอยู่โรงภาพยนตร์ที่ 8 ค่ะ มีป้าย IMAX ตัวเบ้อเริ่มเลยอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ด้านหน้าจะมีรถเข็นค่ะ ที่จะแจกแว่น3มิติให้เรานะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็น 3 มิติด้วย โดยแว่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่ได้รับการอัปเดตสำหรับ IMAX with Laser ค่ะ เอาล่ะ จะเข้าโรงแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายได้ประมาณตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็จะคุยให้ฟังถึงความรู้สึกหลังดูค่ะ ในส่วนของงานภาพก็คือยอดเยี่ยมมากๆ คมชัดและสว่างมากๆ แว่นก็ใส่สบายตาดีค่ะ และถึงแม้เพิร์ทจะนั่งด้านข้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาในการมองภาพสามมิติเลยค่ะ จะบอกว่าพุ่งทะลุมากๆ เก้าอี้นั่งสบายดีนะคะ และเนื่องจากยังใหม่มากๆนะ เบาะยังมีกลิ่นหนังอยู่เลยค่ะ ใครที่สงสัยเรื่องขนาดจอก็ต้องบอกว่าเป็นรองไอคอนซีเนคอนิกและสยามพารากอนค่ะ จอจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นภาพเต็มๆจอนะคะ ก็แนะนำให้เลือกที่นั่งโซนกลางค่ะ ใครที่นั่งข้างหลังแบบเพิร์ทก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เต็มจอเท่าไหร่ค่ะ
ใครที่ดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกันให้ด้วยนะคะ